เออ ก็เรื่องของมัน อ่ามันอยากได้ก็ให้มันไป แล้วมันอยากได้อีกก็ให้มันมาเอาอีก อ่า เดี๋ยวจะเตรียมไว้ให้มัน <laughs> มันได้ไปแล้วมันมีความสุขก็ ให้มันทำต่อไปมันมีความสุขของมัน
ครับไป
เขาบอกครับก็ ตัวได้เนี่ยไม่ได้
อืม เลี้ยงตัวไม่ได้
ไม่ตัวไม่หรอก ไม่ใช่กระสือ
อะไรแบบนี้
น่ะนี่นะ
อืม
แค่นี่ลุกมันแม่ชนิดเดียวแค่นี้นี่ก็ลุกเลย ลุก
งัดออกได้เลย
เออ เอาไปเลย
น่าจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าร้อยทุบร้อยทุบโอเคพังไม่ใช่หรอก
น่าจะมืออาชีพ
เมื่อชีพเมื่อชีพนะ
อ๋อทิ้งในห้องนี้ คือ ใช่ไหมฮะ ห้องนี้เลย
มันงัดแขนนี่ออกรุดเฉยนี่
ว่าสิบสองนาฬิกาเรามาเฮ้ย สิบสองนาฬิกาเสร็จแล้วไปเอายามกันได้ไหม ไปกุฏิไปเอายามไปเห็นกุฏิอ้าวกุฏิทุกงานอีกแล้ว
อันนี้รอบรอบที่เท่าไหร่แล้วครับ
รอบที่สอง
รอบที่สอง
สองแต่มางานนี้ที่หนึ่งนะอันนี้ครั้งที่แรก
อืม
สองสามแล้วแหละ
รอบแรกนี่โดนไปเท่าไหร่แล้วครับ
รอบแรกก็ไม่มาก นั่นแหละเพราะ มันมันงานอันนี้
อืม
ก็ครั้งที่สองนี่แหละ ครั้งที่สองในหลายตังค์ แต่ครั้งนี้ก็ ประมาณหมื่นกว่า
รอบนี้ประมาณหมื่นกว่า
หมื่นได้จะตังค์สองหมื่นเนี่ยตังค์นี่ไม่ได้นับ ว่าโยมถวายมาก็ใส่ยามใส่ยาม
พอ
ปกติ
พอจะมีคร่าวๆไหมครับว่าเป็นทางไหนอะไรยังไง
มัน เอาย่ามไปทิ้งไว้ในห้องน้ำเหมือนกัน
อืม
ย่ามอะ แต่ของในย่ามนะมันไม่เหลือ ที่เป็นมันมีค่ามีอะไรแต่ของเป็นเอกสารบัตรประชาชน เป็นหนังสือสุทธิพวกเนี้ย
อืมเป็นเอกสารของหลวงพ่อ
อืม มันเอาไปทิ้งหายหมดละ หนังสือสุทธิ ประชาชนแล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ก็มีปัจจัยอยู่ในกระเป๋า
อืมแล้วตอนนี้ตัวย่ามเนี่ยอยู่ไหนครับตอนนี้
ยามตำรวจเอาไป
ตำรวจไปแล้วนะ
ก็ กล้องก็ว่าจะติดก็ไม่ได้ติดสักทีจนมันมาเอาอีกครั้งที่สองที่สาม
อืม
ก็เรื่องของมัน อ่ามันอยากได้ก็ให้มันไป แล้วมันอยากได้อีกก็ให้มันมาเอาอีก อ่า เดี๋ยวจะเตรียมไว้ให้มัน <laughs> มันได้ไปแล้วมันมีความสุขก็ ให้มันทำต่อไปมันมีความสุขของมัน <coughs> เราก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนกับมัน มัน <coughs> มันลอง มีอย่างเดียวคือ ก็เจ้าหน้าที่ก็ติดตามดูนะ ก็อยากจะเห็นหน้าเห็นตามันมันก็ได้มันหน้าตาเป็นยังไงไอ้คนขโมยเนี่ย
อืม
ไอ้คนงัดเนี่ย